จะขนาดนั้นเลยเหรอล่าสุดสื่อกัมพูชาได้ออกมาเคลมว่าถ้าสนามบินนานาชาติเตโชเสร็จจะกลายเป็นสนามบินที่สวยที่สุดในอาเซียนโอ้โหแล้วพวกเขาทราบหรือเปล่าครับเนี่ยว่าพอสนามบินเสร็จคนไทยเรานี่แหละที่จะเข้าไปบริหาร <laughs> ฮ่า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 ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวหงอกคนนี้คนเดิมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตเนื้อหาสาระของคลิปนี้อย่าลืมถ้าได้ยินเสียงนะแบบนี้ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าด้วยนะใครที่กดแล้วก็ขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้สิ่งที่น้าจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังก็คือในช่วงวันก่อนนะครับมันมีเพจเขมรหลายๆเพจเลยนะได้มีการอัปเดตความคืบหน้าของการสร้างสนามบินนานาชาติเตโชนะครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเห็นบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยการก่อสร้างมันดำเนินไปแล้วมากถึง 72% เลยนะ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเห็นบอกว่าสนามบินเตโชแห่งนี้ จะสร้างบนที่ดินราวๆ 2,600 เอเคอร์นะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองกรุงพนมเปญประมาณ 16 กิโลเมตร แล้วก็จะเป็นสนามบินในระดับ 4F อันนี้นะก็ไม่แน่ใจว่า 4F เนี่ยหมายถึงอะไรนะแต่ในปัจจุบันนี้ก็มีคนงานที่กำลังทำงานและก่อสร้างสนามบินแห่งนี้มากถึง 17,000 กว่าชีวิตนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่บิ๊กเบิ้มระดับต้นๆของกัมพูชาอีกหนึ่งโครงการ โดยแผนที่จะเป็นไปตามกำหนดเวลาของทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่า สนามบินแห่งนี้จะเปิดใช้งานได้ในราวๆช่วงต้นปีหน้า ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีการลงทุนมหาศาลในระดับ 1,500 ล้านดอลลาร์เลยนะครับแต่ก็จะเป็นการแบ่งพัฒนาออกเป็น3เฟส แล้วถ้าหากเปิดใช้งานได้สำเร็จเนี่ยทางกัมพูชาก็เคลมว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง50ล้านคนประกอบไปด้วย3รันเวย์และอาคารเทียบเครื่องบินอีกหลายหลัง ซึ่งพวกเขาก็คาดว่าถ้าสนามบินแห่งนี้เสร็จสนามบินเตโชแห่งนี้จะกลายเป็นสนามบินที่สวยงามและใหญ่อลังการที่สุดในอาเซียน ซึ่งประชาชนชาวกัมพูชาเขาก็ภาคภูมิใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากแต่สิ่งที่ประชาชนชาวกัมพูชาอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้ก็คือสนามบินเตโชแห่งนี้สุดท้ายยังไงทางไทยก็เป็นเจ้าของสัมปทานในการดูแลควบคุมวิทยุการบินอยู่ดีโอ้โหพี่ไทยนี่เอี่ยวกับเขาไปทุกเรื่องเลยนะ โดยมีการเปิดเผยจากสื่อไทยเรานี่แหละแต่สื่อเขมรเขาไม่ได้รายงานข่าวเอาไว้นะครับโดยสื่อไทยเราเนี่ยเขาบอกว่าไทยมีการทำข้อตกลงเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อนนู่นเลยนะว่าถ้าหากทางกัมพูชาสร้างสนามบินขึ้นมาบริษัทของคนไทยที่ชื่อว่า SAV นี่แหละที่จะเป็นบริษัทบริหารทั้งหมดซึ่งถ้าถามว่าแล้วบริษัท SAV เนี่ยคือบริษัทอะไร มันก็คือบริษัทที่ชื่อว่าสามารถ Aviation Solution นั่นเอง หรือที่คนไทยรู้จักกันในบริษัทสามารถในสมัยก่อนนั่นแหละ จากที่เคยมีสัมปทานทำเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่ไทย แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าขายสัมปทานไปหรือยังนะ ตรงนี้นาไม่แน่ใจ หรืออาจจะแปลงเป็นบริษัทแคทโทรคมนาคมอันนี้ ถ้าใครที่มีความรู้เพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์บอกนาด้วย แต่มันก็คือบริษัทสามารถนี่แหละ ที่พอไปคุมกิจการวิทยุการบินในกัมพูชาก็ใช้ชื่อบริษัทว่า SAV แต่ก็มีการเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็มีการตั้งบริษัทขึ้นมาอีกบริษัทก็คือบริษัท Cambodia Air Traffic Service ซึ่งก็คือบริษัท SAV ของไทยนี่แหละที่เป็นเจ้าของ 100% แล้วก็เอาบริษัท Cambodia Air Traffic Service นี่แหละที่เข้ามาบริหารกิจการภายในประเทศกัมพูชา ซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นประเด็นที่น่าจะเอามาบอกให้กับทุกๆคนฟัง เพราะไม่น่าเชื่อว่าสื่อของกัมพูชาเขาจะไม่ทำข่าวนี้ออกมาให้กับชาวกัมพูชาเขาได้ทราบกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสนามบินกี่สนามบิน ยังไงยังไงคนไทยก็ยังคงเป็นเจ้าของสัมปทานในการบริหารงานทุกๆสนามบินนะครับ โดยถ้าหากเราไปเจาะที่รายละเอียดเพิ่มเติมเราก็จะเห็นได้ว่าไทยเนี่ยทำสัญญาเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อนนู่นเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยทำสัญญาเอาไว้ทั้งสิ้น 39 ปีนะครับ แต่รู้สึกว่าในตอนที่รัฐบาลกัมพูชากำลังจะสร้างสนามบินเสียมเรียบ รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยได้มีการกู้เงินจากบริษัท SAV ด้วยนะ ซึ่งทางบริษัท SAV ก็เลยมีการขอยื่นสัมปทานในการเพิ่มระยะเวลาในการบริหารเข้าไปอีก 10 ปี รวมทั้งสิ้นมันก็จะกลายเป็น 49 ปี ทำกันตั้งแต่ปี 2545 ยาวไปจนถึง 2594 เลยนะครับ ซึ่งบริหารงานมาแล้วก็ 20 ปี ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก 29 ปี เอาตรงๆนะครับ ในกัมพูชาเนี่ยเรื่องนี้มันยังไม่เป็นที่ถูกเปิดเผยออกมา เพราะชาวกัมพูชาพวกเขายังคงคิดว่าที่พวกเขามีสนามบินได้ทุกวันนี้ เป็นเพราะรัฐบาลกัมพูชาร่วมมือกันกับรัฐบาลจีนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นจริงแค่ส่วนหนึ่ง แต่ยังมีภาคเอกชนของไทยนี่แหละที่เข้าไปร่วมหุ้นด้วย ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสื่อกัมพูชาถึงไม่รายงานข่าวนี้ออกมา ว่าพี่ไทยแล้วเนี่ยจริงๆก็อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของพวกเขาอีกหนึ่งประเทศ สรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือณปัจจุบันนี้เนี่ยกัมพูชาเป็นเจ้าของเพียงแค่ชื่อเท่านั้นนะครับ แต่เงินทุนทั้งหมดจะมาจากประเทศจีน แต่กับจีนเนี่ยจะเป็นเงื่อนไขว่าจีนจะเป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมดในพื้นดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ซึ่งถ้าหากเราสังเกตดูจะเห็นได้ว่าทำไมรัฐบาลจีนถึงชอบลงทุนเกี่ยวกับเรื่องถนนหนทางในกัมพูชาซะเหลือเกิน นั่นก็เป็นเพราะพวกเขามีสัมปทานในการดูแลพื้นที่ของจีนไปยาวๆประมาณ 50 ปี กว่าที่กัมพูชาจะใช้หนี้หมดนะครับ และในส่วนของภาคอากาศหรือว่าภาควิทยุก็จะเป็นในส่วนของคนไทย ก็จะมีสัมปทานอยู่อีก 29 ปี ซึ่งนั่นเท่ากับว่าในตอนนี้รัฐบาลกัมพูชาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็ยังคงจะต้องขอความร่วมมือจากทางจีนก่อนอยู่เสมอ ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นได้ว่าในช่วงหลังๆทำไมจีน ถึงได้มีการเข้ามาร่วมทุนกับโครงการใหญ่ๆของกัมพูชาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการทำทางด่วนแห่งแรกของกัมพูชา หรือว่าจะเป็นโครงการที่กัมพูชากำลังจะขุดคลองฟูนันเตโชที่กำลังจะทำให้กัมพูชาเนี่ยมีปัญหากับเวียดนาม แต่ทางกัมพูชาก็ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าเขาไม่สนใจความคิดเห็นของเวียดนามยังไงก็จะขุดคลองต่อไป ซึ่งในเรื่องนี้ก็คงจะต้องตามเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วคลองเดโชเนี่ยจะได้ขุดต่อหรือเปล่านะครับ แต่ในตอนนี้เรามาฟังความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขารู้ว่าสนามบินนานาชาติเตโชเนี่ยกำลังจะเปิดใช้งานในช่วงต้นปีหน้า พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเสียใจกับผู้ที่โดนเวนคืนด้วยครับ แล้วก็อยากจะทราบด้วยว่าพวกเขาถูกเวนคืนแล้วพวกเขาย้ายไปอยู่ที่ไหนกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามเขาสร้างสนามบินด้วยตัวของเขาเอง ไม่เหมือนกัมพูชาที่ต้องพึ่งพาคนอื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราเสียพื้นที่ให้กับจีนอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีใจกับเขมรด้วยเรากำลังจะได้ใช้สนามบินแห่งใหม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมเวลาจะสร้างอะไรต้องใช้ชื่อว่าเตโช ไม่มีชื่ออื่นให้ตั้งแล้วหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยการที่เราได้รับความร่วมมือจากจีน เรากำลังมีทางน้ำแห่งใหม่ เรากำลังมีลานจอดเครื่องบินแห่งใหม่ เพื่อนบ้านน่าจะกำลังอิจฉาเรามาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนามแห่งนี้ใครเป็นเจ้าของคอมเมนต์เองหรือว่าประเทศอื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีใจสุดๆ สนามบินในเขมรกำลังจะสวยที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายืมเงินคนต่างชาติมาสร้างสนามบินอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสนามบินแห่งชาติถึงได้ตั้งชื่อเป็นชื่อคน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตั้งชื่อว่าเตโชอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างได้ไหม หรือเอาชื่อของคนจีนมาตั้งเลยก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าจะมีคนมากกว่าสนามบินเสียมเรียบนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากรู้แค่อย่างเดียวคือสนามบินแห่งใหม่ของเขมรกับสนามบินในกรุงเทพอะไรที่ใหญ่กว่ากัน ซึ่งก็มีคนเขมรเข้ามาตอบด้วยนะครับ เขาบอกว่ายังไงสนามบินที่ไทยก็ใหญ่กว่า แต่ของเราน่าจะสวยกว่า ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ความเห็นจะแตกแขนงออกไปเป็นหลาย ๆ อย่างเลยนะ ไม่ค่อยจะมีใครที่คิดเหมือนกัน บางคนก็ดีใจที่เขมรจะได้สนามบินแห่งใหม่ แต่บางคนก็มีการคิดว่าการที่มีสนามบินก็ต้องมีการเวนคืนที่ แล้วก็มีการกู้เงินจากจีน ซึ่งก็น่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือบางคนก็บอกว่าทำสนามบินเยอะ แล้วจะมีคนมาใช้งานหรือเปล่า เดี๋ยวก็เงียบเชียบเหมือนสนามบินเสียมเรียบนั่นแหละ หลักๆก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับที่น้าจับประเด็นได้นะ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วน้าล่ะนะรู้สึกยังไงนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมกัมพูชา เขาถึงต้องเล่นใหญ่ทำสนามบินแบบนี้ด้วย หรือว่าอนาคตเขามั่นใจว่าจะมีชาวต่างชาติเดินทางเข้าไปที่ประเทศของพวกเขามากขึ้น มากกว่าปัจจุบันอันนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะตอนนี้ดูเหมือนกับพวกเขาจะพยายามเอาวัฒนธรรมของไทยเนี่ยไปเป็นวัฒนธรรมของตัวเอง ซึ่งก็คงจะพยายามดึงนักท่องเที่ยวจากไทยนี่แหละที่ไปที่นู่น ยังไงเรื่องนี้ก็คงจะต้องเกาะติดแล้วก็จับตาสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะทำได้หรือเปล่า ยังไงตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์เรื่องนี้เอาไว้ให้ดี ในหลังจากนี้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและ ไทยเนี่ยจะมีการแก้เกมยังไงเพื่อที่จะไม่ให้ต่างชาติเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่เขมรนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็รบกวนคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ และสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยก่อนแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ